สวัสดีครับท่าน สมาชิกและ เพื่อนๆที่ติดตามช่อง Liverpool Big Boy UEBOY นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็จะเป็นคอนเทนต์ใหม่ที่ผมได้คิดขึ้นมานะครับ ที่จะให้ทีเด็ดฟุตบอลประจำวันนะครับจะให้ ทุกวันที่มีฟุตบอลรายการใหญ่ๆ ในรายการยุโรปและพรีเมียร์ลีก สำหรับค่ำคืนนี้นะครับวันที่ 14 เมษายน นะครับวันสงกรานต์วันที่ 2 มีศึกฟุตบอลยูโรปาลีกนะครับแล้วก็ยูโรปา คอนเฟอเรนซ์ลีกนะครับ สำหรับทีเด็ดคืนนี้ผมก็จะให้ 5-6 ตัวนะครับจะให้ทีเด็ด 5-6 ตัวแล้วกันนะครับสำหรับเพื่อนๆที่ สนใจ ที่จะรับไว้เป็นพิจารณานะครับเอาไป รวมประกอบกับ ความคิดความอ่านที่จะลงทุนนะครับผม ซึ่งก็ไม่ได้สนับสนุนให้เล่นการพนันนะครับแต่ก็ สำหรับบางคนที่ ชอบการเสี่ยงโชคเสี่ยงทายก็นิดๆหน่อยๆได้นะครับ สำหรับคืนนี้มีฟุตบอลยูโรปาลีกอยู่ 4 คู่นะครับแล้วก็ยูฟ่ายูโรปาคอนเฟอเรนซ์ลีกอีก 4 คู่ ผมก็จะให้ทีเด็ด 6 ทีมนะครับ ซึ่งก็บอกไว้ก่อนว่า มันไม่มีใครทำนายถูก 100% หรอกครับ ก็เอาไว้วิเคราะห์ ฟันธงวิเคราะห์ประกอบในการลงทุนแค่นั้นนะครับ ทีเด็ดทีมแรกที่ผมจะให้ก็คือ บราก้าครับบราก้าจะพบกับกัสโกเลนเจอร์นะครับคู่นี้กัสโกเลนเจอร์ต่อครึ่งลูก ส่วนตัวผมชอบ บราก้านะครับคู่นี้ราคาครึ่งลูกลองบราก้าไปน่าจะได้เงินแน่นอนครับผม อีกตัวหนึ่งนะครับในศึกยูโรปาลีกนะครับ บาร์เซโลนาพบกับไอทรัคแฟรงก์เฟิร์ตนะครับคู่นี้ราคามาที่บาร์เซโลนาต่อ1ลูก หรืออาจจะไหลไปลูกควบหรืออาจจะไหลไปลูกครึ่งก็มีนะครับในบางราคา คู่นี้ผมคิดว่าบาร์เซโลนาน่าจะชนะไปได้นะครับ1ลูกมีแน่นอน ครับผม ให้บาร์เซโลนาไปครับ อีกคู่หนึ่งนะครับเป็นยูฟ่ายูโรปาคอนเฟอเรนซ์ลีกนะครับซึ่งจะเตะกันในเวลา 5:45 คู่แรก PSV ไฮโอเฟนนะครับจะเปิดบ้านรับการมาเยือนของเลสเตอร์คู่นี้นัดแรกนั้นเป็น เลสเตอร์นะครับเสมอกับ PSV ไปในบ้านของเลสเตอร์ ราคาเปิดมาที่ PSV ต่อปอบวก10หรือบางเว็บก็อาจจะไหลไปครึ่งลูก คู่นี้ผมชอบ PSV ครับ ใส่ราคาปอไปก็รับรองว่า ถ้าเสียก็คงจะเสียครึ่งเดียวนะครับ มีโอกาสได้เยอะกว่าให้ PSV ไปครับ อีกตัวหนึ่งนะครับ ซึ่งจะเตะกันในเวลาตี 2โรม่าครับเจ้าหมาป่า AS โรม่า จะพบกับโบโดกลิม คู่นี้นี่เจอกันมา3ครั้ง หลังสุด โรม่าเนี่ยแพ้ตลอดเลยนะครับ แต่วันนี้ผมคิดว่า โชเซ่ มูรินโญ่น่าจะงัดทีเด็ด แล้วก็เอาจริงสุดๆนะครับ ซึ่งก็ราคาเปิดมาที่ลูกครึ่ง หรือบางเว็บก็ไหลลงเป็นลูกควบนะครับ เพราะว่าโบโดกิมนี่เคยเอาชนะโรม่าถึง6-0มาแล้วนะครับ 6-0 หรือ 6-2 หรือ 6-1 เนี่ยผมจำไม่ได้นะครับ ก็เลยราคาก็ไหลลงนะครับ แต่ผมคิดว่าคู่นี้ โรม่าน่าจะจัดหนักครับผม ลูกควบราคาลูกควบน่าจะ เสียก็คงจะเสียครึ่งเดียว ให้โรม่าชนะไปได้ครับ อาจจะมี2ลูกหรือ3ลูกครับผม ให้โรม่านะครับ อีกตัวหนึ่งนะครับ เป็นการพบกันระหว่าง PAOK ซาโลนิก้านะครับ เปิดบ้านรับกันมาเยือนของโอลิมปิกมาเซ คู่นี้ PAOK เนี่ย เป็นบอลของประเทศกรีกหรือเปล่า น่าจะใช่ครับ ราคาเปิดมาที่มาเซ ต่อปอหรือเสมอ คู่นี้ใส่มาเซไปครับ ถ้าเสียก็คงจะเสียครึ่งเดียวคงไม่แพ้ครับผม ทีเด็ดก็มี บาร์เซโลนานะครับ กาสโกเรนเจอร์ไม่ใช่สิบราก้านะครับบาร์เซโลนาบาก้า PSV โรม่ามาเซ แล้วก็แถมให้อีกตัวหนึ่ง โอลิมปิกลียงครับ ซึ่งจะพบกับเวสต์แฮมโอลิมปิกต่อปอไหลขึ้นเป็นครึ่งลูก คู่นี้เชื่อว่าลียงไม่แพ้นะครับ ถ้ากลัวว่าจะเสียเต็มก็ให้แทงในราคาปอไป แต่ผมคิดว่า ลียงน่าจะชนะนะครับ คงไม่แพ้ ครับถึงเวสต์แฮมกำลังฟอร์มดี แต่ผมก็ว่าลียงน่าจะดีกว่าครับผมให้โอลิมปิกลียงไปอีกตัวหนึ่งนะครับสำหรับวันนี้ครับ สรุปก็คือบาร์ซ่าลียงบาก้า PSV โรม่ามาร์เซครับผม6ตัว จะถูกกี่ตัว เดี๋ยวพรุ่งนี้มาลุ้นกันอีกทีครับ สำหรับคลิปนี้ จบเพียงแค่นี้ สวัสดีครับ ฝากกดติดตามกด Subscribe นะครับ ถ้าใครชอบแนวนี้นะครับผม สวัสดีครับ You Never Walk Alone ครับผม